วันนี้มองเห็นเกวียนเนี่ยนะก็นึกถึงเหมือนกันนะว่าถ้าหากว่าเราเอาไหล่ใส่เข้าไปแล้วต้องไปแบกเหมือนวัวเหมือนควายเนี่ยคงหนักไม่ใช่น้อยนะโยม และชีวิตคนบางคนก็หนักยิ่งกว่านี้จริงๆนะโยมนะขออภัยนะไม่ได้ดูถูกว่าใครเป็นวัวเป็นควายนะแต่ชีวิตเนี่ยมันแบกภาระกันหนักขนาดนี้นี่แค่เอาไหล่ดันเนี่ยมันยังไม่อยากจะขึ้นนะ แต่ว่าวัวควายเขาก็เป็นสัตว์ใหญ่เนี่ยเขาก็มีกำลังของเขาเหลือที่มันจะแบกไปไหว ก็นึกถึงนะว่าพระพุทธเจ้าตรัสเรื่องของความหนักในชีวิตเนี่ย ไว้แล้วชัดเจนมากเลยโยมภาราหเวปัญจักขันธาขันธ์ทั้งห้าเนี่ยเป็นของหนักเน้อถ้าโยมไปดูในมนต์แปลจะเจอคำว่าเน้อนะไม่ใช่เด้อนะนอนหนูขันธ์ทั้งห้าเป็นของหนักเน้อรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเป็นของหนักเมื่อมีอุปาทานคือความยึดมั่นถือมั่นในขันธ์ห้านั้นที่คนเนี่ยเหมือนกับเอาไหล่สอดเข้าไปแล้วมันเป็นความหนักและความหนัก5ประการเนี่ยอะไรบ้างรูปในร่างกายเนี่ยหนักไม่โยมบริหารเนี่ยนะกว่าจะกินกว่าจะนอนกว่าจะหลับกว่าจะแคะขี้ตาแปรงฟันแต่ละวันหนักไม่โยมกับกายนี้หนักจริงๆนะกายนี้ก็หนักอยู่แล้วนะแล้วไปเอากายอื่นนะผู้หญิงผู้ชายคนอื่นลูกเต้าเหล่าหลานออกมามากมายโอ้โหมันเป็นความหนักที่พระพุทธเจ้าก็บอกว่ามันหนักจริงๆรูปเวทนานะเวทนาคือความสุขความทุกข์ในชีวิตเนี่ยนะความสุขกับความทุกข์เนี่ยบางทีก็เสียดายความสุขบางทีก็เสียดายความทุกข์ เสียดายว่าเสียดายความทุกข์คงไม่เสียดายแต่ว่ามันเป็นภาวะที่ว่าสุขและทุกข์ที่ต้องบริหารในชีวิตเนี่ยทำยังไงจะหนีความทุกข์พ้นทำยังไงจะได้ความสุขมันหนักจริงๆกับการบริหารรูปเวทนาสัญญาคือความจำเนี่ยความจำของเราเนี่ยบางทีมันไปจำเรื่องนู้นจำเรื่องนี้เรื่องมันผ่านไปตั้งนานเนแต่ก็ไปจำมาจนเอามาคิดจนเป็นทุกข์หนักเข้าไปอีกรูปเวทนาสัญญาสังขารการคิดปรุงแต่งนะคิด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 ซะจนปรุงแต่งเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตมโหฬารเรื่องเล็กๆเรื่องจิ้งจกกลับกลายเป็นคิดเป็นเรื่องไดโนเสาร์เคยไหมโยมแบบนี้ เห็นไหมเราก็เห็นได้ว่าความคิดปรุงแต่งมันคิดซะจน เป็นทุกข์ไปหมดเห็นชัดๆได้ว่าเราอยู่ตรงนี้สว่างๆไม่มีอะไรแต่พอมืดปั๊บผีมาทันทีปรุงแต่ง นะเป็นความหนักของชีวิตนะ แล้วก็รูปเวทนาสัญญาสังขารแล้วก็วิญญาณ วิญญาณคือตามองเห็นรูปคนตายมีตาแล้วก็มีรูปแต่คนตายไม่เห็นแต่คนเป็นเห็นเพราะมีจักขุวิญญาณโสตวิญญาณหูฟังเสียงจมูกดมกลิ่นลิ้นลิ้มรสกายสัมผัสใจคิดนึกเนี่ยมันเป็นมีวิญญาณเข้าไปประกอบมันเป็นความหนักจริงๆนะเวลาพอมองเห็นรูปเนี่ย นะแล้วก็คิดปรุงแต่งไปนะสัญญาทำงานสังขารปรุงแต่งนะมันก็กลายเป็นความทุกข์ที่มากมายและต้องแบกกันไปแบบเนี้ยขันธ์ทั้งห้าเป็นของหนักเน้อภาระหาโลจะปุคโลบุคคลนั่นแหละเป็นผู้แบกของหนักพาไป บุคคลก็คือคนเนี่ยแบกของหนักหนึ่งชีวิตเกิดมาก็หนักแบบนี้แล้ว เมื่อตายไปแล้วไปเกิดอีกตายไปแล้วไปเกิดอีกพระพุทธเจ้าจึงบอกพอสักทีเถอะนะไปเป็นเทวดาได้ก็ตกนรกเป็นพระพรหมก็ตกนรกเป็นคนได้ก็ตกนรกเป็นสัตว์เดรัจฉานเกิดมาเป็นคนทำความดีไปสวรรค์หมุนเวียนว่ายตายเกิด ในภูมิภพต่างๆเหล่านี้แล้วมันก็ไม่จบไม่สิ้นพระพุทธเจ้าจึง ประสูติมาแล้วก็ตรัสรู้เพียงเพื่อ นิพพานแล้วก็ชวนคนนิพพาน ฉะนั้นถ้าวันนี้โยมเราได้สะสมสะเก็ดฝอยของนิพพานสะสมฝอยนิพพานสะสมสะเก็ดนิพพานสะสมหน่วยกิตของนิพพานน้อยๆตาเห็นรูปแล้วก็เพียงแค่วางใจเป็นกลางๆรู้เห็นก็คือเห็นไม่ไปบอกชอบไม่ชอบหูฟังเสียงไม่ชอบกับชอบไม่เอาแค่กลางๆแค่รู้และปฏิบัติต่อสิ่งนั้นให้ถูกนะจมูกดมกลิ่นลิ้นลิ้มรสต่างๆเหล่านี้เราวางใจให้เป็นกลางๆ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 คือการสะสมสะเก็ด ละอองฝอยของนิพพานน้อยๆนิพพานกลุ่มก้อนใหญ่ก็เกิดขึ้นได้จริงๆฉะนั้น ถ้าอะไรที่มันหนักของชีวิตนะโยมวันนี้หนักเหลือเกินนะเข้าใจว่าชีวิตเราหนักมากๆแต่ถ้าเรารู้ว่าอะไรมันเป็นของหนักเราจะได้จัดการกับมันได้ถูก งั้นใจความสั้นๆก็คือตาหูจมูกลิ้นกายใจกระทบกับอะไรก็ตามที เข้าใจและรีบวางและปฏิบัติต่อสิ่งนั้นให้ถูกต้องก็คือด้วยใจที่เป็นกลางไม่ไปดีไม่ไปร้ายกับสิ่งเหล่านั้นด้วยการวางใจให้เป็นกลางๆนั่นคือการทำให้ชีวิตเบาไม่ต้องรอถึงนิพพานชีวิตก็เบาได้ตั้งแต่วันนี้เริ่มเบาเริ่มเบาและเบาที่สุดคือนิพพานจริงๆก็ขอเป็นกำลังใจกับเกวียนที่เห็นวันนี้ด้วยการถ้าเราแบกก็คงหนักไม่น้อย หลายคนก็แบกมันหนักมากแล้ว ก็วางลงเสียเถอะโยมมีอะไรก็ค่อยๆฝึกวางและชีวิตจะเบาจริงๆขอเจริญพรเป็นกำลังใจ